ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفع والنذير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون اتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Saudara sidang ahli Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, bertakwalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah bahawasanya Allah sentiasa bersama dengan orang yang bertakwa. Hadirin sidang ahli Jumaat yang mulia, sebagaimana seperti biasa di tiap-tiap tengah hari Jumaat, sebelum kita menunaikan ibadat salatul Jumaah, marilah sama-sama kita tumpukan perhatian dan perasaan dengan sepenuh-penuhnya untuk mendengarkan ajaran Allah Subhanahu wa taala daripada isi-isi khutbah yang tujuannya supaya nak kita mikir tentang hidup kita di dunia ini dan nasib kita di akhirat nanti. Muslimin sidang ahli jemaah yang mulia, alhamdulillah kita masih lagi dalam bulan Rabiul Awal. Bulan Rabiul Awal adalah bulan yang ketiga mengikut takwim Hijriyah, dan dia mempunyai tiga peristiwa yang sangat hebat, yang sangat besar dalam sejarah Islam. Satunya, dia adalah bulan yang dilahirkan seorang budak lelaki yang bernama Muhammad bin Abdullah. Dilahirkan pada hari Senin 12 Rabiul Awal tahun Gajah. เดือน Rabiul Awal มีความสำคัญต่อโลกอิสลาม เนื่องจากว่ามันมีเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่3เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์แรกคือเดือนนี้คือเดือนที่ท่านศาสดามุฮัมมัดทรงประสูติในวันจันทร์ที่12เดือนรอบีอุลเอาวัลปีช้าง เหตุการณ์ที่สอง คือเหตุการณ์ที่ ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับบัญชา ให้ฮิจเราะห์อพยพ จากมหานครมักกะห์ สู่มหานครมะดีนะห์ วะลาปนถึงแม้ว่าคำสั่งนี้ถูกสั่งมาตั้งแต่เดือนมุฮัรรอมบรรดาสหายซอฮาบะห์ของท่านนบี ปาราซอฮาบะห์ฮิจเราะห์ git dulu dah di bulan Muharram Safar, tapi Nabi mula hijrah di bulan Rabiul Awal. Muhammad คือศาสนทูต คือศาสดาคือนบี ที่ก่อนหน้าที่เด็กคนนี้จะถูกแต่งตั้งให้เป็นนบีตอนอายุ 40 เขาคือผู้ที่ ได้รับการขนานนามว่าเป็นอัลอามีน คือผู้ที่มีอามานะห์ผู้ที่มีสัจจะ ผู้ที่ทุกคนต่างไว้วางใจเด็กคนนี้อย่างมาก ชุมชน ละแวกเมืองมักกะห์ทุกคน ให้ความเห็นชอบให้ความไว้วางใจเมื่อพวกเขามีความขัดแย้งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเขาก็จะให้มุฮัมมัดคนนี้นะครับเป็นคนตัดสินใจ แต่หลังจากที่เขาถูกแต่งตั้งให้เป็นศาสดาให้เป็นนบีตอนอายุ 40 Lepas dibangkitkan untuk jadi Nabi umur 40 tahun, Mula ada rintangan, mulanya benci, mulanya ada orang yang duk khianat Nabi sallallahu alaihi wasallam. หลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งเริ่มมีคนไม่ชอบเขา เริ่มมีคนต่อต้าน มุฮัมมัดนำสิ่งที่คนเหล่านั้น ไม่ชอบ มุฮัมมัดนำสารจากพระผู้เป็นเจ้าว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่คู่ควรแก่การเคารพภักดีนอกจากอัลลอฮ์ และมุฮัมมัดคือศาสนทูตของพระองค์ในขณะที่คนละแวกนั้นต่างบูชาเจเวต ต่างบูชารูปปั้นต่างบูชาสิ่งที่พวกเขาสร้างมากับมือและก็บูชาสิ่งเหล่านั้น เกิดการต่อต้านขึ้นมา และเมื่อท่านนบีอายุได้53ปีภรรยาของท่านที่คอยดูแลท่านเสียชีวิตลุง ลุงของท่านที่คอยดูแลปกปักรักษาปกป้องอุปการะเสียชีวิตลงบัญชาจากพระผู้เป็นเจ้าจึงลงมาเพื่อที่จะให้ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดอพยพจากมหานครมักกะห์สู่มหานครมะดีนะห์ การอพยพของท่านนบี สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงแก่ประชาชาติอิสลาม พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลายครับ8 ปีให้หลัง ท่านนบีกลับมาพิชิตมหานครมักกะห์อีกครั้งหนึ่งโดยไม่มีการหลั่งเลือดแม้แต่หยดเดียว ในวันที่ท่านศาสนทูตได้ไปพิชิตมหานครมักกะห์อันเป็นบ้านเกิด ของท่านนั้น บรรดามุชริกีนมักกะห์ที่อยู่ในมักกะห์นั้นต่างหวาดกลัวเกรงกลัวแต่นบีบอกว่าอานะเราะห์มะตุนมุฮดาตุนอิซฮะบูฟะอันตุมุนตะละกะ ฉัน คือคนที่จะนำสารแห่งความเมตตามาสู่เจ้าทั้งหลาย ไปเถิดเจ้าจะไปไหนฉันจะไม่จับเจ้าเป็นเฉลยฉันจะไม่ฆ่าเจ้าฉันจะไม่สังหารแม้ว่าพวกเจ้าเหล่านั้นเคยสังหารพวกเราแม้ว่าพวกเจ้าเคยดูถูกดูแคลนทรมานพวกเราแต่วันนี้เจ้าจะไปไหนก็ไปเถิดนี่คือสารเราะห์มะตุลลิลอาลามีนที่พระผู้เป็นเจ้าได้บอกว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีนฉันไม่ได้ส่งเจ้ามาเพื่อการอื่นใดเลยมุฮัมมัดเอ๋ยยกเว้นเพื่อนำความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้าสู่มนุษยชาติทั้งหลาย Sidang ahli Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, Allah Subhanahu wa taala ขนานนามพวกเราว่าคือกลุ่มชนที่ดีที่สุดกุนตุมค็อยรอุมมะตินอุคริญัตลินนาส สู่เจ้าคือประชาชาติที่ดีเลิศที่ถูกอุบัติขึ้นมาเพื่อประชาชาติทั้งหลายทำไมเราถึงเป็นประชาชาติที่ดีเลิศ ลิอันนะกุมตะมุรูนบิลมะรูฟเพราะสู่เจ้านั้นสั่งใช้กันในเรื่องของความดีงามวะลิอันนะกุมตันเฮานะอานิลมุนกัรเพราะว่าสู่เจ้านั้นได้ห้ามปรามกันในเรื่องของความชั่วร้ายวะลิอันนะกุมตุกีมูนะฮุดูดัลลอฮ์เพราะสู่เจ้านั้นได้ยึดมั่นกับสายเชือกกับบทบัญญัติของศาสนาวะลิอันนะกุมวะกอฟูนะอะลาฮุดูดิลลาห์เพราะสู่เจ้านั้น ไม่เคยละเมิดขอบเขตของพระผู้เป็นเจ้า Sidang ahli jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Kalau kita tengok dalam sejarah Islam, banyak para-para sahabat yang masuk Islam นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เพิ่งเข้ารับอิสลามใหม่ๆท่านอุมัรของเราเนี่ยซึ่งเป็นคอลิฟะห์คนที่สองเนี่ย อุมัรบอกครั้งหนึ่งอุมัรหลังจากที่เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามเนี่ย มีคนไปถามอุมัรอุมัรกำลังนั่งยิ้มแล้วก็ร้องไห้ยิ้มแล้วก็ร้องไห้ถามอุมัรว่าเจ้าเป็นอะไรทำไมอยู่ดีๆก็ร้องไห้อยู่ดีๆก็หัวเราะ อุมัรบอกว่าละกัดตะซักกรตุฮีนะมากุนตุฟิลญาฮิลียะห์ฉันกำลังนึกถึงช่วงที่ฉันก่อนที่ฉันจะรับนับถือศาสนาอิสลามตอนที่ฉันยังอยู่ยุคของญาฮิลียะห์ ยุคแห่งความป่าเถื่อนก่อนที่อิสลามจะมา ที่เจ้าเห็นว่าฉัน ร้องไห้เนี่ยก็เพราะว่าฉันนึกถึงช่วงที่ฉันฆ่าลูกสาวตัวเอง เป็นปกติวิสัยของคนอาหรับนะครับถ้าเกิดว่าได้ลูกสาวแล้วเนี่ยสองสิ่งที่เขาจะทำคือหนึ่งปล่อยให้ลูกสาวเติบโตขึ้นมาพร้อมๆกับการได้รับการถากถางเยาะเย้ยจากผู้คนรอบข้าง สองคือการตัดสินฆ่าลูกสาวตัวเองเป็นๆและอุมัรเลือกที่จะรักษาเกียรติของตัวเองโดยการฆ่าลูกสาวตัวเองเป็นๆเขานึกถึงสิ่งเหล่านี้แล้วเขาร้องไห้ถึงความป่าเถื่อนถึงความไร้ซึ่งอารยะของตัวเอง และที่เจ้าเห็นฉันหัวเราะอยู่ก็เพราะว่าฉันนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งก่อนที่ฉันจะรับนับถือศาสนาอิสลามคือฉันได้เอาผลอินทผลัมปั้นเป็นรูปเจเวตและฉันก็กราบไหว้เจเวตที่ฉันสร้างมากับมือ วันใดวันหนึ่งที่ฉันรู้สึกหิวไม่มีอะไรจะกินฉันก็หยิบอินทผลัมที่ฉันสร้างเป็นเจเวตนั้นมากิน เมื่อฉันนึกถึงความโง่เขลาเบาปัญญาที่ฉันจะต้องมากราบไหว้ในสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมากับมือเนี่ยฉันก็อดที่จะหัวเราะไม่ได้นะกับสิ่งที่เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในชีวิตของฉันที่มีเกียรติอย่างยิ่งพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลายครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารวมพวกเราวะอะตะซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตะฟัรรกู อัลลอฮ์รวมสายเชือกของความเป็นพี่น้องระหว่างมุสลิมด้วยกันเนี่ย ด้วยกับสายเชือกของอัลลอฮ์ ตะรอฟะฮูบิยะดิลลาห์วะตะรอฟะฮูบิไอดีกุมสายเชือกเช่นหนึ่งอยู่บนพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและปลายของมันอีกปลายหนึ่งอยู่ในมือของพวกเราทุกคน ความเป็นพี่น้องของประชาชาติอิสลามนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในซูเราะห์ได้กล่าวไว้ในหะดีษของท่านถึงความ ยิ่งใหญ่ความมั่นคงมัซลุลมุอ์มินีนะ อัลลอฮ์นั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัลมุมินลิลมุมินกัลบุนยานยะชุดดุบะอดุฮุบะอดอ ผู้ศรัทธากับผู้ศรัทธาเนี่ยเปรียบเสมือนกับตึกระฟ้าตึกหนึ่งที่มันยึดเหนี่ยวมั่นคงทำให้ความยิ่งใหญ่ของมันนั้นสามารถที่จะอยู่ยงคงกระพันได้นี่คือความเป็นพี่น้องในประชาชาติอิสลามและหะดีษอีกหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ อันนุอ์มานอิบนุบะชีรรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ อันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว มัซลุลมุอ์มินีนฟีตะวาดิฮิมวะตะราฮิมิฮิมกะมัซลิลญัสดิลวาฮิดอิซาอิชตะกามินฮุอะดูตะดาอาละฮุซาอิลุลญัสดิบิสซะฮลิวัลฮุมมะความว่า เปรียบ มุมินผู้ศรัทธาในเรื่องของความรักความเมตตาของพวกเขานั้นเปรียบเสมือนกับเรือนร่างเดียวกัน หากส่วนใดส่วนหนึ่งเจ็บปวด ส่วนอื่นๆก็จะเจ็บปวดตาม ฟันปวดทั่วร่างกายก็จะปวดตามเจ็บตาร่างกายส่วนอื่นๆก็จะเจ็บตามไปด้วย พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักหลายครับณวินาทีที่เรากำลัง อยู่อย่างสุขสบายในห้องแอร์ที่เย็นเฉียบอยู่ณขณะนี้ พี่น้องของเราที่ประเทศฟิลิสตีนพวกเขาเหล่านั้นกำลัง ระทมทุกข์ อยู่กับการต้องเสี่ยงหลบภัยจากขีปนาวุธ ของชาวยิวอิสราเอลละนะตุลลอฮิอะลัยฮิ พี่น้องครับดินแดนอัลอักซอดินแดนที่ตั้งของมัสยิดอัลอักซอที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุบอกว่าคนที่ละหมาดที่มัสยิดอัลอักซอนั้น จะมีผลบุญ500เท่าเมื่อเทียบกับมัสยิดอื่นๆนอกเหนือจากมัสยิดฮารอมที่มหานครมักกะฮ์ ดินแดนที่อัลลอฮ์ทรงกล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า ซุบฮานัลลซีอัสราบิอับดิฮิไลลัมมินัลมัสยิดิลฮารอม อิลัลมัสยิดิลอักซออัลลซีบารักนาฮาวละฮูลินุริยะฮูมินอายาตินาอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลบะซีร ซุบฮานัลลซี มหาบริสุทธิ์ยิ่ง พระองค์ผู้ซึ่งนำบ่าวของพระองค์คนหนึ่งคือท่านนบีมุฮัมมัดเดินทางจากมหานครมักกะฮ์ที่มัสยิดฮารอม สู่มหานคร ฟิลิสตีนที่มัสยิดอัลอักซออัลลซีบารักนาฮาวละฮู ที่พระองค์นั้นได้ให้ความประเสริฐแก่ดินแดน ในมัสยิดอัลอักซอที่ฟิลิสตีน ดินแดนอันเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอิสลามมาตั้งแต่สมัยนบียะกูบนบีดาวูดนบีสุไลมาน เป็นพันๆหลายพันปีมาแล้วที่ยิวไซออนิสต์มาครอบครองไม่ถึง100ปีเป็นดินแดนที่ประชาชาติอิสลามหวงแหนดินแดนที่มีความสงบมาแต่ไหนแต่ไรแต่หลังจาก สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เกิดขึ้น ดินแดนแห่งนั้นถูกแตกเป็นเสี่ยงโดยมหาอำนาจตะวันตกและจนจวบจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงตกอยู่ในเนื้อมือของยิวไซออนิสต์เป็นหน้าที่ของเราทุกคนประชาชาติอิสลามทุกคน เราไม่มีอาวุธที่จะไปต่อสู้กับพวกเขาแต่อาวุธที่ร้ายกาจที่สุดสำหรับเรานั่นก็คือการดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัดดุอาซิลาฮุลมุมินนบีบอกว่าการดุอาขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้าคืออาวุธของผู้ศรัทธาทั้งหลายไม่มีเงินก็ขอให้การดุอาของเราทุกๆการดุอาของเรามีชื่อของพวกเขาเหล่านั้นอยู่ในดุอาของเรา หลังการละหมาดหรือแม้กระทั่งทุกๆวินาทีของชีวิตเราได้โปรดใส่ชื่อของมุญาฮิดีนใส่ชื่อของบรรดาชาวฟิลิสตีนที่ต่อสู้อยู่ในมหานครอัลอักซอให้พวกเขาเหล่านั้นได้อยู่ในดุอาของเราและอัลลอฮ์จะทรงช่วยเหลือเขาบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีม ونفعني وإياكم فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. اللهم صل على محمد. حول ولا قوة إلا بالله. حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن والاه. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وبطاعته لعلكم تفلحون. Sidang ahli Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, bertakwalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
Di mana sahaja kita berada, dan banyaklah kita bertaubat kepadanya di atas dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan yang kita telah lakukan, terutama dosa yang boleh merosakkan diri kita sendiri, keluarga kita dan juga orang-orang ramai. Mudah-mudahan Allah menghendaki kita menjadi orang yang baik, yang berguna dalam masyarakat ini. InsyaAllah kita menyampaikan rahmat Allah di dunia dan juga di akhirat nanti. Dan marilah kita ikut perjalanan hidup Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada semua keadaan hidupnya, dan banyaklah kita berselawat ke atasnya sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa qadiyal hajat. Allahumma hdina wahdi shababana ila siratikal mustaqim wa minhajakal qawim. Allahumma ja'alna waj'al shababana tahta zilla yawma la zilla illa zilluh. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin fil Ghazzah. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afin fi Filistin. Allahumma ansur shabab al-Filistin warfa' anhum zulman wa tughyan. Allahumma arham mautahum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yazkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum was'alu min fadlihi yu'tikum wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah.